หลังจากที่พระเอกและยีกิจยืนเถียงกันอยู่สักพักนะครับโพเลนก็เดินเข้ามาแล้วก็ทักทายยีกิจอย่างสนิทสนมแถมยีกิจก็ยังเรียกโพเลนว่าพี่สาวอีกด้วยทำเอาพระเอกกับนางเอกก็ถึงกับตกใจครับที่รู้ว่ายีกิจก็คือน้องชายของโพเลนและในตอนนี้นางเอกก็ได้ตอบรับข้อเสนอการทำงานของยีกิจไปแล้วด้วยทำเอาพระเอกก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับและยีกิจก็ได้เชิญให้นางเอกไปคุยกับเขาเรื่องรายละเอียดของงานที่ออฟฟิศซึ่งมันก็อยู่ด้านล่างตึกของพระเอกนี่เองครับอะไรมันจะช่างบังเอิญขนาดนี้โดยที่ยีกิจก็ได้พานางเอกเดินชมออฟฟิศใหม่ของเขาที่กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับและเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากที่นางเอกมาร่วมงานกับเขาแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่ายีกิจก็เลยบอกไปนะครับว่านางเอกมีความสามารถในการเขียนอยู่แล้วและก็ยังมีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับเอเจนซี่มาอีกมันจะมีประโยชน์อย่างมากในการทำงานที่สำนักพิมพ์ของเขาแล้วหลังจากนั้นยีกิจก็เลยถามนะครับว่าระหว่างพระเอกกับนางเอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพระเอกถึงต้องทำท่าไม่พอใจเขาตลอดเวลาด้วยนางเอกก็อ้ำอึ้งครับแล้วก็บอกกับยีกิจไปครับว่าเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนตอนนี้เธออยากจะมีสมาธิกับงานและก็จะรีบเคลียร์งานทั้งหมดให้เสร็จเพื่อจะได้มาเริ่มงานที่นี่ส่วนทางด้านโพเลนก็กำลังนั่งคุยอยู่กับพระเอกครับและโพเลนก็เลยถามพระเอกว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะรับงานช่างภาพอิสระที่เธอแนะนำหรือเปล่าพระเอกก็บอกนะครับว่าเขายังไม่ได้ล้มเลิกความคิดนะแต่ว่าตอนนี้เขาต้องจัดการงานทั้งหมดที่นี่ให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนจะเดินทางได้โพเลนได้ยินดังนั้นก็เลยเข้าใจพระเอกครับและก็ได้ขอตัวกลับและในระหว่างที่โพเลนเดินออกมานางเอกก็กำลังกลับมาพอดีครับทั้งคู่ก็เลยเดินสวนกันแล้วก็ส่งสายตาฟาดฟันกันไปหนึ่งแมตช์แล้วพระเอกก็มาเรียกนางเอกเข้าไปคุยด้วยครับและเมื่อนางเอกเข้าไปพระเอกก็ยิงคำถามใส่นางเอกว่าเธอจะไปทำงานกับยีกิจจริงๆเหรอเขาเสียดายความสามารถของนางเอกและอยากให้เธอทำงานที่นี่ต่อแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอตัดสินใจดีแล้วพระเอกก็เลยพยายามยื้อนางเอกครับโดยอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อจะให้นางเอกล้มเลิกความคิดแต่ว่านางเอกก็ได้บอกว่าเธอเหลือเวลาทำงานที่นี่อีกแค่13วันเท่านั้นเมื่อครบกำหนดเธอก็จะไปในทันทีและเพื่อความชัดเจนมากกว่านั้นนางเอกก็เลยเอากระดาษแผ่นใหญ่มาตั้งไว้กลางออฟฟิศเลยครับพร้อมกับเขียนข้อความนะครับว่าเธอเหลือเวลาทำงานอีกแค่เท่านี้นะแล้วก็อธิบายให้กับทุกคนฟังอย่างชัดเจนครับว่าเธอจะออกจากที่นี่เมื่อครบกำหนดแล้วจากนั้นยีกิจก็ได้โทรชวนนางเอกมานั่งกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับแล้วก็จะได้คุยเรื่องงานด้วยโดยนางเอกกับยีกิจก็เลยไปนั่งกินข้าวเที่ยงกันแบบง่ายๆที่ออฟฟิศของยีกิจนางเอกกับยีกิจก็เลยเริ่มคุยกันมากขึ้นครับและพวกเขาก็เริ่มสนิทกันแต่ว่ายีกิจก็ดันพูดถึงเรื่องชาขึ้นมาครับทำให้นางเอกคิดถึงพระเอกเพราะว่าปกติแล้วมีแค่เขากับเธอเท่านั้นที่ชอบกินชาที่ออฟฟิศเธอก็เลยขอตัวกลับไปทำงานต่อส่วนทางด้านฮูมานั้นก็เริ่มมาที่ร้านของแม่นางเอกมากขึ้นเธอเข้ามาเพื่อดูสินค้าออร์แกนิกของแม่นางเอกนะครับและมูซาเฟอร์ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะว่าฮูมาเองก็เป็นถึงไฮโซกระเป๋าหนักและฮูมาก็ได้ซื้อของไปหลายชิ้นด้วยก่อนที่เธอจะกลับซึ่งแม่ของมูซาเฟอร์ที่ผ่านมาเห็นเธอก็แอบน้อยใจนะครับที่ลูกชายเธอมาช่วยเหลือแม่นางเอกแบบนี้เธอก็เลยเข้ามาเหน็บแนมแม่นางเอกนิดหน่อยจนเกิดเป็นการทะเลาะกันอีกแมตช์ขึ้นมาซะอย่างนั้น ตัดกลับมาที่นางเอกนะครับระหว่างที่เธอทำงานอยู่เธอก็เข้าไปคุยงานกับพระเอกอยู่เรื่อยๆซึ่งพระเอกก็พยายามหาเรื่องคุยกับนางเอกเพียงเพราะเขาไม่อยากจะให้นางเอกมีเวลาว่างแล้วก็ออกไปหายีกิจเท่านั้นและถึงแม้ว่าเขาจะดึงตัวนางเอกให้อยู่กับเขาไว้ได้ครับแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะว่าออฟฟิศยีกิจนั้นก็อยู่แค่ข้างล่างนี้เองครับยีกิจก็เลยขึ้นมาหานางเอกได้ถึงที่ซึ่งเมื่อยีกิจเดินเข้ามาหานางเอกพระเอกก็ถึงกับหัวเสียครับและยีกิจก็ได้ถามนางเอกว่าพอจะมีเวลาว่างให้เขาสักหน่อยไหมเพราะว่าเขาอยากจะปรึกษาพระเอกก็เลยรีบตอบทันทีครับว่านางเอกเนี่ยไม่ว่างหรอกตอนนี้นางเอกต้องทำงานให้เขาแต่นางเอกกลับบอกไปครับว่าเธอดูงานกับพระเอกน่าจะเสร็จแล้วล่ะที่เหลือให้พระเอกตรวจสอบคนเดียวก็ได้และถ้าเกิดมีอะไรค่อยบอกเธอทีหลังซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ยังคงหาทางยื้อตัวนางเอกให้อยู่กับเขานะครับแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จต่อมาพอถึงตอนเย็นพระเอกก็กลับมาบ้านครับแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ว่ายีกิจกับโพเลนมาที่บ้านเพื่อกินข้าวเย็นด้วยทำเอาพระเอกนั้นก็เซ็งสุดๆที่ต้องมาเจอกับยีกิจอีกแล้วนะครับและฮูมาก็ได้คุยกับยีกิจแล้วก็ถามยีกิจครับว่าจะให้นางเอกทำงานด้วยใช่ไหมซึ่งฮูมานั้นก็อยากจะให้นางเอกไปพ้นๆอยู่แล้วเธอก็เลยสนับสนุนยีกิจให้รีบรับนางเอกเข้าไปทำงานโดยเร็วที่สุดแล้วในตอนนี้โพเลนก็กำลังออกหนังสือทำอาหารสูตรของเธอโดยให้ยีกิจเป็นคนช่วยด้วยครับฮูมาก็เลยบอกพระเอกว่าไปช่วยถ่ายรูปปกหนังสือให้โพเลนหน่อยสิพระเอกนั้นก็ปฏิเสธครับเพราะว่าเขาก็ไม่ถนัดถ่ายรูปแบบนี้แต่ว่าโพเลนกับฮูมาก็ได้พยายามคะยั้นคะยอพระเอกจนได้ซึ่งสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยต้องยอมถ่ายให้ส่วนทางบ้านของนางเอกตอนนี้ก็นั่งกินข้าวเย็นด้วยกันครับและออสมานก็มานั่งกินข้าวด้วยพ่อกับแม่นางเอกก็เลยถามออสมานครับว่าจะแต่งงานกับไลลาตอนไหนไลลาก็แสดงสีหน้าออกมาชัดเจนนะครับว่าเธอไม่พร้อมจะแต่งงานตอนนี้ซึ่งออสมานก็ได้สังเกตเห็นและเขาก็เลยบอกกับพ่อแม่ไลลาไปครับว่าเขาจะลองคุยกันดูก่อนแล้วจะตัดสินใจในภายหลังตัดภาพมาที่มูซาเฟอร์ครับเขาได้ชวนกูลิสแล้วก็ไลลาไปนั่งดูโฆษณาตัวใหม่ที่ออสมานเพิ่งถ่ายด้วยกันที่บ้านของเจเจครับและในเรื่องการแต่งงานมันก็ยังคงเป็นประเด็นในการคุยกันอยู่ไอฮานก็เลยถามไลลาอีกครับว่าคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่แต่ว่าไลลาก็บอกว่าเธอยังไม่ได้คิดตอนนี้เลยเธอนั้นรู้สึกว่ายังไม่พร้อมทำเอาออสมานเนี่ยรู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับและหลังจากนั้นออสมานก็พาไลลาไปส่งที่บ้านไลลานั้นก็ชื่นชมออสมานครับว่าแสดงโฆษณาได้ดีนะแล้วเธอก็รู้สึกเขินเวลาที่เห็นคนรู้จักออกทีวีแบบนี้ซึ่งเมื่อได้ยินคำนั้นออกมาออสมานก็ถึงกับหันควับครับแล้วก็มาถามไลลาครับว่าเขาเป็นแค่คนรู้จักสำหรับเธอเองเหรอไลลาก็เลยรีบบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นออสมานก็เลยถามไลลากลับไปครับว่าเขาบังคับให้เธอทำอะไรที่เธอไม่อยากทำหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไลลาไม่โอเคให้บอกเขาได้เพราะว่าเขาไม่อยากจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเขาจริงๆไลลาก็เลยบอกกลับไปครับว่าเธอเนี่ยรักเขานะและก็จะจัดงานแต่งในเร็วๆนี้ออสมานได้ยินก็เลยตกลงครับแล้วทั้งคู่ก็ได้ล่ำลากันโดยที่ในใจของออสมานก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างติดค้างอยู่จากนั้นในเช้าวันต่อมานางเอกก็ไปทำงานตามปกติแล้วก็เข้าไปคุยกับพระเอกครับและพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าตอนนี้มีงานโฆษณาตัวใหม่เขาอยากจะให้นางเอกเป็นคนทำงานชิ้นนี้นางเอกก็ตกลงครับแล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มพระเอกก็เลยพูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อยครับซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าไม่มีบริษัทหรือว่างานนี้จริงๆพระเอกแค่ยกมาเป็นข้ออ้างให้นางเอกทำงานที่นี่ต่อเท่านั้นแถมพระเอกก็ยังย้ำอีกด้วยนะครับว่างานนี้ยังเป็นความลับอยู่ห้ามไปบอกใครที่ไหน ซึ่งก็ดูเหมือนว่านางเอกจะเชื่อนะครับแล้วก็ไม่ได้สงสัยอะไรพระเอกก็เลยดีใจนะครับที่นางเอกจะได้อยู่ทำงานกับเขาต่อไปอีกสักพักจากนั้นนางเอกก็คิดไอเดียงานของยีกิตได้ครับเธอก็เลยรีบไปหายีกิตเพื่อจะคุยงานกับเขายีกิตกับนางเอกก็เลยได้นั่งกินข้าวเที่ยงแล้วก็คุยกันอีกครั้งนางเอกก็เล่าไอเดียของเธอให้ฟังครับและยีกิตก็รู้สึกชื่นชอบมากและก็กล่าวชมนางเอกว่าเธอน่ะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ดีนะเหมาะกับการทำงานหนังสืออย่างมากซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้หยิบผ้ามาเช็ดปากที่เลอะยีกิตเมื่อเห็นก็เลยเช็ดปากให้ครับนางเอกนั้นก็ตกใจที่อยู่ๆยีกิตมาทำแบบนี้เธอก็เลยลุกขึ้นทันทีครับแล้วนางเอกก็ได้บอกว่าเธอต้องกลับไปทำงานต่อแล้วซึ่งหลังจากนั้นโพเลนแล้วก็ฮูมาก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกเรื่องหนังสืออาหารของโพเลนนะครับและนางเอกก็เดินเข้ามาส่งงานพอดีพระเอกก็เลยแกล้งหาเรื่องนางเอกว่าเขาไม่ชอบงานที่เธอทำเลยนางเอกกับพระเอกก็เลยยืนเถียงกันต่อหน้าโพเลนแล้วก็ฮูมาครับและนางเอกก็เลยหันไปถามฮูมากับโพเลนว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ฮูมาก็เลยบอกว่าโพเลนกำลังจะทำหนังสืออาหารพระเอกก็เลยถามนางเอกครับว่ายีกิตไม่ได้บอกอะไรนางเอกเลยเหรอเห็นสนิทกันซะขนาดนั้นนางเอกก็เลยประชดกลับไปครับว่าเขาไม่ได้บอกหรอกแต่เธอกับเขาเนี่ยร่วมงานกันได้ดีนะแล้วเธอเองก็ชอบงานด้านหนังสือมากๆแล้วก็ยังบอกกับพระเอกต่ออีกนะครับว่าขอให้12วันที่เหลือผ่านไปเร็วๆเถอะเธอจะได้ไปทำงานกับยีกิตสักทีซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินออกไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮูมากับโพเลนก็คุยงานกันเสร็จนะครับและฮูมาก็เลยบอกให้โพเลนลองทำอาหารออกมาจริงๆดูสิโดยเธอให้ใช้ห้องครัวที่บ้านของพระเอกได้แถมยังหันไปชวนทุกคนในบริษัทให้ไปร่วมชิมอาหารที่บ้านของพระเอกในเย็นนี้ด้วยซึ่งเมื่อถึงตอนเย็นทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่บ้านของพระเอกครับและโพเลนก็ทำอาหารหลายจานออกมาเสิร์ฟแต่ว่าทันใดนั้นเองยีกิตก็ได้เข้ามาด้วยทำเอาพระเอกก็ไม่สบอารมณ์อีกแล้วครับแล้วนางเอกกับยีกิตก็นั่งคุยกันถึงเรื่องการเขียนดูเธอกับเขาจะเข้ากันได้ดีในเรื่องนี้เพราะว่าความสนใจที่คล้ายกันของทั้งคู่นะครับมันก็ยิ่งทำให้พระเอกเนี่ยไม่พอใจมากยิ่งขึ้นแถมเวลาที่เขาจะเดินเข้ามาคุยกับนางเอกมันก็ยังมีโพเลนและฮูมาเข้ามาคอยขัดจังหวะอีกมันก็เลยทำให้เขาแทบจะไม่มีเวลาได้คุยกับนางเอกและเอมเร่ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็เห็นใจนางเอกครับเขาก็เลยเดินมาตบไหล่นางเอกเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งหลังจากนั้นเอมเล่ก็เดินไปหาไลลาและก็เอาเสื้อคลุมมาให้ครับแล้วก็ชวนเธอคุยด้วยเอมเล่นั้นอยากจะคุยกับไลลามากครับแต่ว่าไลลาก็ยังปฏิเสธและก็เลี่ยงที่จะคุยกับเขา2ต่อ2ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงานครับและเอมเล่ก็อยากจะให้ไลลาทำตัวกับเขาแบบปกติอย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่ว่าไลลากลับบอกว่าคนเป็นเพื่อนกันต้องไว้ใจกันสิแล้วก็ตรงไปตรงมาในความรู้สึกแต่ว่าเขากับเธอเลยจุดนั้นมาแล้วเธอก็เลยอยากจะขอให้เอมเร่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ดีก็พอในตอนนี้ซึ่งหลังจากพูดจบไลลาก็เดินไปหานางเอกครับแล้วก็บอกกับนางเอกว่าเธออยากจะกลับบ้านแล้วไลลากับนางเอกก็เลยไปบอกลาทุกคนยีกิจก็เลยอาสาจะไปส่งไลลากับนางเอกครับซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเจ็บปวดอยู่ในใจไม่น้อยที่เขาไม่มีโอกาสได้คุยกับนางเอกเลยสักนิดซึ่งความเจ็บปวดมันก็แล่นเข้าสู่ในใจของทั้ง4คนเหมือนกันครับไลลาก็ยังคิดถึงแต่เอมเร่และไม่แน่ใจนะครับที่เธอมั่นกับออสมานมันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าส่วนทางด้านเอมเร่ก็เสียใจเหมือนกันครับที่เขาไม่สามารถเป็นคู่รักกับไลลาได้แล้วนางเอกเองก็อยากจะให้พระเอกกลับมาคบกับเธอเหมือนเดิมด้วยซึ่งพระเอกนั้นก็ยังคงสับสนอยู่ในใจของตัวเอง และในวันรุ่งขึ้นนางเอกก็เหลือเวลาอีกแค่ 11 วันเท่านั้นที่จะทำงานอยู่ที่นี่ครับและยีกิจก็ได้มาหานางเอกที่ออฟฟิศโดยเขาได้บอกนางเอกนะครับว่าเขาติดต่อกับนักเขียนฝีมือดีไว้แล้วและนักเขียนก็ตกลงจะทำหนังสือกับสำนักพิมพ์เขาด้วยนางเอกได้ยินก็ดีใจกับยีกิจครับซึ่งพระเอกที่ได้เห็นก็ไม่พอใจยีกิจอย่างมากที่มาที่นี่บ่อยก็เลยบ่นยีกิจไปนะครับว่าเขาไม่ควรมาที่นี่แล้วก็พูดอะไรที่นอกเหนือจากงานของเอเจนซี่นี้ยีกิจก็เลยบอกไปครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นให้นางเอกมาเจอเขาหลังเลิกงานก็แล้วกันแต่ว่าทางด้านพระเอกก็เลยรีบบอกไปครับว่าวันนี้เนี่ยมี OT นางเอกไปไม่ได้หรอกยีกิจก็เลยบอกครับว่าไม่เป็นไรเขารอได้ซึ่งหลังจากพูดจบยีกิจก็กลับไปต่อมาหลังจากนั้นพระเอกก็เรียกทุกคนมารวมตัวเพื่อประชุมงานครับโดยเขาก็ได้ขีดเขียนงานต่างๆแล้วก็ทับกระดาษที่นางเอกเขียนวันที่เหลืออยู่ของเธอเอาไว้จนหมดทำเอานางเอกก็งงนะครับว่าพระเอกทำแบบนี้ทำไมแต่ว่าที่พระเอกทำไปก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้นางเอกมาสนใจนะครับกับวันที่เหลืออยู่เพราะว่าเขาก็อยากจะให้นางเอกอยู่ที่นี่ตลอดไปจริงๆซึ่งมันก็ทำให้นางเอกรู้สึกหงุดหงิดที่พระเอกทำแบบนี้บวกกับโพเลนก็ยังมาที่ออฟฟิศอีกเธอก็เลยสติแตกแล้วก็ขีดเขียนกระดาษเละเทะไปหมดจนเจเจต้องเข้ามาห้ามครับแล้วนางเอกก็เลยบอกกับเจเจว่าเธอจะลงไปออฟฟิศยีกิจข้างล่างให้เจเจช่วยหาข้ออ้างให้เธอด้วยเจเจนั้นก็เลยเครียดเหมือนเดิมครับเวลาที่ต้องเก็บความลับให้กับใครเขาก็เลยโทรหาไอฮานเพื่อปรึกษาว่าเขาจะทำยังไงดีแต่ว่าเขาก็ดันอินมากครับแล้วก็ใส่อารมณ์มากไปหน่อยจนทุกคนในบริษัทก็ต่างได้ยินครับเจเจก็เลยต้องรีบวางสายไปก่อนจากนั้นเนี่ยไลลาก็เลยอาสาครับแล้วก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องพระเอกกับนางเอกเธอจะช่วยเองเดเรนกับกูลิสก็บอกเหมือนกันครับว่าเธอจะช่วยด้วยหรือแม้แต่เอมเร่ที่ได้ยินเขาก็ได้บอกนะครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นพี่ชายเขาเหมือนกันดังนั้นเขาจะช่วยให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้แล้วทั้งหมดรวมถึงไอฮานด้วยก็เลยรวมตัวกันครับเพื่อวางแผนอะไรบางอย่างและจะได้ให้พระเอกกับนางเอกกลับมาคืนดีกันให้ได้ซึ่งไอฮานก็ได้เสนอไอเดียนะครับว่าต้องขังพวกเขาไว้ในที่หนาวๆและเมื่อเกิดสถานการณ์อันตรายหรือว่าเสี่ยงชีวิตขึ้นมันน่าจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยใกล้ชิดกันได้มากขึ้นเจเจก็เลยเสริมนะครับว่ามันเนี่ยจะโรแมนติกมากๆถ้าเกิดพระเอกถอดเสื้อแล้วเอามาคลุมให้กับนางเอกด้วยและเมื่อทุกคนได้ฟังก็เห็นด้วยตามนั้นพวกเขาก็เลยแยกย้ายกันไปปฏิบัติการตามแผนนี้โดยเริ่มจากเจเจเข้าไปบอกนางเอกครับว่าเธอต้องออกไปคุยงานกับลูกค้าตอนนี้ด่วนนางเอกนั้นก็งงนะครับแต่ว่าเธอนั้นก็ไปกับเจเจแล้วหลังจากนั้นเดเรนก็รีบไปบอกพระเอกว่าจะต้องคุยกับลูกค้าเหมือนกันโดยเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมจนพระเอกนั้นก็ยอมไปกับเธอด้วยแล้วไลลาก็เลยมาบอกกับเอมเร่ครับว่าตอนนี้พระเอกกับนางเอกไปที่เดียวกันแล้วเอมเร่ก็เลยบอกว่าโอเคแต่ว่าเขาจะพาไลลาไปทำธุระที่ธนาคารด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไปสมทบที่หลังซึ่งหลังจากนั้นเจเจก็ได้พานางเอกไปที่ห้องเย็นครับแล้วก็ขังนางเอกไว้ส่วนเดเรนก็พาพระเอกมาแล้วก็รีบขังไว้เหมือนกันและเมื่อพระเอกนางเอกเจอกันก็ตกใจนะครับว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ครับว่านี่จะต้องเป็นแผนของพวกเจเจแน่ๆและเมื่อเวลาผ่านไปสักพักนางเอกก็รู้สึกหนาวครับแล้วก็เริ่มสติแตกพระเอกก็เลยบอกให้เธอเนี่ยใจเย็นก่อนแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มคุยกันครับแต่ว่าแทนที่จะคุยกันดีๆทั้งคู่เนี่ยกลับเถียงกันอีกแล้วแต่ว่าพระเอกนั้นก็เห็นนะครับว่านางเอกรู้สึกหนาวมากเขาก็เลยถอดเสื้อคลุมให้กับนางเอกแล้วก็เข้าไปกอดนางเอกเอาไว้ให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้น ส่วนทางด้านเอมเร่เมื่อเขาทำธุระเสร็จเขาก็ไม่ยอมไปหาพวกเจเจครับเพราะว่าเขาเองก็มีเรื่องที่จะคุยกับไลลาเหมือนกันแต่ว่าไลลานั้นก็ไม่ยอมคุยด้วยแล้วก็เดินหนีเอมเร่ก็เลยวิ่งตามไปครับแล้วก็บอกไลลาไปครับว่าเขารักเธอมากจริงๆนะทุกอย่างมันเป็นเพราะว่าไอรินขู่เขาเขาก็เลยต้องเลิกกับเธอแต่ว่าไลลาก็บอกนะครับว่ามันสายเกินไปแล้วตอนนี้เธอมั่นกับออสมานแล้วและเอมเร่ก็ทำให้เธอนั้นเสียใจมากจนไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เอมเร่ก็เลยบอกไปครับว่าเขาจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกซึ่งคำพูดนี้มันก็เหมือนกับคำพูดที่ออสมานเคยพูดกับไลลาเอาไว้ไลลาก็เลยเตือนสติตัวเองครับและก็บอกนะครับว่าตอนนี้เธอมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่าเอมเร่นั้นก็ยังไม่ยอมครับเขาก็เลยถามกับไลลาครับว่าเธอรักออสมานจริงๆหรอไลลานั้นก็นิ่งเงียบแล้วก็ไม่สามารถตอบอะไรได้เอมเร่ก็เลยสารภาพไปครับว่าเขานั้นรักไลลามากจริงๆพร้อมกับจ้องไปที่หน้าของไลลาด้วยสายตาที่จริงจังอย่างมากตัดภาพกลับไปที่พระเอกกับนางเอกครับสุดท้ายแล้วพระเอกกับนางเอกก็ไม่ได้เคลียร์ใจกันนะครับทั้งคู่เนี่ยเอาแต่เถียงกันไปมาไอฮานก็เห็นนะครับว่าพวกเขาเข้าไปข้างในนานแล้วกลัวว่าจะเป็นอันตรายก็เลยให้เจเจเนี่ยเปิดประตูให้พวกเขาออกมาได้และเมื่อนางเอกกับพระเอกออกมาครับก็ยังทะเลาะกันเหมือนเดิมนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ทนแล้วเธอจะไม่รอให้ครบ15วันหรอกพรุ่งนี้เธอจะออกจากบริษัทเพื่อไปทำงานที่ใหม่ส่วนพระเอกก็ได้บอกครับว่าพรุ่งนี้เขาก็จะเดินทางไปบอลข่านเหมือนกันไม่สนใจแล้วซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่ยืนจ้องมองหน้ากันนะครับและก็ไม่ยอมพูดความรู้สึกลึกๆที่มีอยู่ในใจของทั้งคู่ออกมาแล้ว EP ที่32 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้พระเอกกับนางเอกก็ยังไม่ยอมเปิดใจคุยกันสักทีนะครับและพวกเขาก็ยังคงปากแข็งไม่ยอมบอกความรู้สึกตรงๆออกไปว่าต้องการอะไรกันแน่ซึ่งสุดท้ายแล้วนางเอกก็ตัดสินใจจะออกจากบริษัทและพระเอกเองก็จะเดินทางไกลเหมือนกันครับแล้วสุดท้ายพวกเขาจะต้องแยกจากกันอีกหรือเปล่าก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และ Subscribe ในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ